สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมเด้อ วันนี้เขยอีสานพามากินนี่ครับ ตำสายบัวใส่กุ้งสดครับผม อุ้ย กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่เด้อครับมื้อนี้ พุ้นนะ แต่แซ่บครับ ผักกับเฮาก็มี นี่สลัดคอสครับ นี่สลัดคอส ชะอม นี่ชะอม อันนี้แม่ค้าเพิ่นบอกว่าใบยอดมันปูครับ แต่ผมก็บ่เคยกิน บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด แล้วก็อันนี้อันหนึ่งครับ บ่ฮู้ว่าผักอิหยัง จำบ่ได้ แม่ค้าเพิ่นบอกอยู่ แต่จำบ่ได้ เพิ่นบอกว่ามันกินกับลาบกับไอ้ส้มตำได้ แต่ว่าผมจำชื่อมันบ่ได้นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับผมเด้อ ก็มีแรดิชนำครับ นี่ครับ มีแรดิชกินกับนำ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่าง ลุยกันเลยครับ <coughs> โอ้ ลืมบอก มีขนมจีนมากินนำอยู่ครับ เดี๋ยวต้องใส่อันนี้ซะก่อน อันนี้ก่อนนี่ กุ้งก่อนเนาะ ขออนุญาตใส่มือ ขออนุญาตใส่มือนำเด้อครับผม แล้วดิ ครับ ครับ แซ่บพี่น้องครับ เอาเลย มาแซ่บๆ ผมเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอด ลองเบิ่งอันนี้ก่อนนะ เพิ่นว่าผักอีหยังบุ ผมก็ลืม จำบ่ได้ เพิ่นบอกอยู่ ผมจำบ่ได้ครับ พี่น้องท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ มันหอมๆ คล้ายๆ ผักชีครับ แต่บ่แม่นผักชีเด้อ กลิ่นคล้ายๆ ผักชี แต่ว่ากลิ่นผักชีกลิ่นแฮงกว่า แซ่บ ลองยอดมันปูมันเป็นรสชาติจั่งใดบุ นะครับ ลองเบิ่ง บ่เคยกินครับ ออกมันๆ ออกมันๆ ฝาดๆ แหน่จักหน่อยครับ แซ่บอยู่ครับ ใบบัวบกนะครับ ม่วนใส่เลย โอ้ เผ็ด เหี่ยก็แตก ขออภัยพี่น้องครับ ขี้มูกก็ไหลบัดนี้ นะ ขนมจีนครับ ลองเบิ่ง ส่ำนี้ก่อน ปล่อยเติม เนี่ย ครับ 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 <coughs> เผ็ดกะเผ็ด แซ่บกะแซ่บ เอ้ย จะเป็นคัก ตัวนี้ก็ว่า ตัวนี้ชิ้นใหญ่ๆ กว่าครับ ตัวนี้เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มา สาม สอง หนึ่ง หวานจ้วยๆ ครับ ครับ แซ่บคักแซ่บเนี่ย นะ ชะอมมึงนะ โพดแล้ว โพดแล้ว อันนี้ตำเองนะครับ บ่ได้ซื้อครับ แซ่บ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ <coughs> ขึ้นดังเลยครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ย <coughs> ครับ ครับ น้ำจิ้ม เฮ้ย แซ่บ ครับ แซ่บครับพี่น้องครับ <coughs> เริ่มอิ่มแล้วเด้บัดนี้ กินหมดบ่น้อเนาะ กินบ่หมดก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ เริ่มอิ่มแล้วครับ เขยอีสานเริ่มอิ่มแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กินบ่หมดครับ อิ่มแล้วครับ ขอโทษขออภัยอีหลีครับ แล้วก็คันมักคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ